เลือกพาดหัวโปสเตอร์ว่าอย่าเห็นแต่ตัวเข้ากันดีกับภาพผีหัวขาด สื่อในว่าให้เห็นหัวคนอื่นด้วย มีอีกหลาย quote ที่จับมาวางให้ลงตัวกับภาพจากหน้าหนังสือการ์ตูนผีเล่มละบาท คือผลงานศิลปะจากคอมพิวเตอร์ที่สันติแต้พานิชสร้างสรรค์ตีความใหม่จากลายเส้นของนักเขียนการ์ตูนผีไทยในตำนาน ทั้งแดนสุดสาคร โต๊ดโกสุมพิสัย อภิชาติรอดวัฒนกุล กลายเป็นครั้งแรกที่ผู้กำกับดังทำหนังสารคดีคู่กับนิทรรศการศิลปะ สันติแต้พานิชหวังสะท้อนให้เห็นว่าการ์ตูนเล่มละบาทไม่ควรเป็นมรดกไทยที่เลือนหายไป หากนำมาต่อยอดใหม่ได้มากกว่าที่คิด
มันเป็นศิลปะพื้นบ้าน มรดกไทย ความบันเทิงราคาประหยัดที่อยู่คู่คนไทยมาแบบ 40-50 ปี เราเสียดาย เอ๊ะทำไมไม่มีใคร พูดถึงมัน เราเสียดาย แล้วก็เลยไปทำ รีบลุกขึ้นไปซื้อเลขที่ข้าบอกไว้เร็วเข้าสิ เดี๋ยวก็ไม่ทันหวยออกจนได้ ซึ่งก็เหมาะกับวันนี้มาก อย่างนี้เราก็มาทำต่อ แล้วก็มาทำเป็นแบบ เตียงเต็ม เราหวังว่างานเราจะเป็นการแบบชวนคนว่า เฮ้ย ใครอยากทำเสื้อลายผีดีๆเนี่ย ติดต่อมาหน่อย
ผีตัวเดียวกันค่ะแต่ฝีมือนักวาดคนละคนเนี่ยก็ให้อารมณ์ของลายเส้นคนละแบบนะคะอย่างอันนี้เป็นผีกระสือของโต๊ดโกสุมพิสัยค่ะซึ่งในนิทรรศการนี้หลายๆชิ้นงานเป็นภาพวาดที่ถูกวาดขึ้นมาใหม่โดยฝีมือของศิลปินที่เป็นนักวาดการ์ตูนผีเล่มละบาทเนี่ยแหละค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่นักทำสารคดีพี่สันติแต้พานิชไปพบเข้าไปพูดคุยแล้วก็เจอว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีต้นฉบับติดอยู่กับตัวแล้วหรือมีก็น้อยมากก็สะท้อนถึงยุคสมัยนะคะที่การ์ตูนเล่มละบาทจางหายไปจากสังคมไทยค่ะ
อุ้ยอ่านการ์ตูนเล่มละบาทไร้สาระ
ไปเขียนการ์ตูนเล่มละบาทมันจะทำอะไรกิน
แม้แต่นักวาดยังนิยามผลงานตัวเองว่าวรรณกรรมชั้นต่ำ คือเสียงในสารคดีไอ้ผีเล่มละบาทของสันติแต้พานิชชวนคิดว่าเราวัดคุณค่าศิลปะที่ตรงไหน เป็นเหตุผลให้นำผลงานวางกับพื้นห้อง และวางซ้อนๆให้ค้นชมบนโต๊ะทำงาน ไม่ต้องแขวนบนผนังซะหมด โดยตัวหนังสารคดีที่ใช้เวลาถึง 6 เดือนถ่ายทำ เดิมมีแผนฉายในหอศิลป์ราชดำเนิน หากโควิด-19 ระลอกใหม่ทำให้ต้องงดฉาย และต้องให้ผู้ชมดูทางออนไลน์เพื่อเว้นระยะห่าง และในมือผู้กำกับยังมีของที่ไม่ได้ปล่อย เช่นเรื่องราวของครูมนัสปิติสาร ผู้แต่งเพลงผี หนังจึงอาจมีภาคต่อแค่รอทุน
เราเชื่อว่าพอคนดูหนังแล้วมาอ่านบทกวีก็จุกอะ แต่ถ้าไม่ได้ดูหนังมาอ่านบทกวีจะไม่เข้าใจว่าบทกวีเขาพูดถึงใคร คือลุงโต๊ะสำหรับเราคือผีตัวสุดท้ายอะที่ตายไม่เป็นอะ โอ้เราประโยคนี้เราแบบเจ๋งว่ะ คือ ยังวาดอยู่ แม้ว่าจะ ไม่มีใคร แล้วไอ้งานประเภทนี้มันมีศิลปมันเป็นความบริสุทธิ์อะไรบางอย่างที่แบบว่าโอ้เราเป็นไทยเฉยๆแบบนี้ว่าเรามีผีกองกอยเรามี ไปพบเรื่องนี้แหละว่าอะไรว่าทำให้มันหายไปแล้วทำไม มันอยู่ผิดที่หรือเปล่า
นิทรรศการไอ้ผีเล่มละบาท ยืดวันแสดงถึง 30 กรกฎาคม 2564 ที่ชั้น 2 หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยได้ทุนสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย สำนักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน